สวัสดีครับ คนดูนะทุกท่านในปีศาจทุกท่าน วันนี้ผมจะมาทำรายการเหมือนเดิมประจำวันศุกร์สยองขวัญเรื่องราวเจ็คกี้ได้เจอผีเหมือนเดิมเลย แต่ว่า เรื่องราววันนี้แบบเอาแบบโดนเวล99เนี่ยก็ลองอ่านคำเรื่องว่าเธอเป็นใครทำไมถึงลอยได้ โอ้คนลุกเลยจะมีคำลอยได้ เขาจะเจอสิ่งแปลกประหลาดยังไง เขาจะรอดไหม ไม่เสียเวลา มาดูกันเลย
ผมก็รู้สึกดีใจนะที่พวกคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบคอนเทนต์ผมมากๆเลย โดยเฉพาะคอนเทนต์ที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องความหลอนและพวกผีอะไรเงี้ย วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าหนึ่งเรื่องจะมาเล่าเหมือนกันนะครับ มีคนขอเกี่ยวกับโรงเรียน โรงเรียนอีกแล้วนะครับผม โรงเรียนผมเนี่ยประวัติมันก็ค่อนข้างที่จะเฮี้ยนพอๆตัวเลย แล้วก็เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอเหมือนกันนะครับผม โดยเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่เพื่อนผมนั้นได้เจอมาแล้วมาเล่าให้ผมฟัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นผมต้องบอกเลยว่าผมพูดอะไรไม่ถูกและผมก็ได้แต่เงียบนะครับอยู่กับเพื่อน มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับเป็นช่วงของวันเวลาที่แบบว่าเราจะต้องเรียนค่ายใช่ไหมครับค่ายลูกเสืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะซึ่งโรงเรียนผมเนี่ยเขาก็ได้จัด ค่ายลูกเสือเนี่ยอยู่ที่โรงเรียน ประเด็นก็คือที่ทำไมไม่ไปจัดที่อื่น เพราะว่าหนึ่งเลยงบประมาณหมดเพราะว่าครูมันเอาไปไม่รู้เอาไปไหนกันหมดนะครับ คือผอ.มีรถเยอะเหลือเกิน แต่ว่านักเรียนนี่คืออดตรายตายอยากเกิน ตอนที่ผมใช้ชีวิตอยู่โรงเรียนนี้เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าผมไม่รู้ประวัติโรงเรียนนี้เยอะ จนกระทั่งผมขึ้นป.6 นะครับป.6 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีครูคนหนึ่งนะครับ เป็นครูที่ชอบเล่าเกี่ยวกับโรงเรียนนี้มากๆ แล้วเขาเป็นคนที่เล่าทุกอย่าง
ที่โรงเรียนได้อะ ที่โรงเรียนได้มีครูเรื่องเข้า สิ่งดีรับกันเลยเฮ้ยมีกันเนาะ โรงเรียนตะกี้ไม่โคตรดีว่ะคนโรงเรียนเราไม่มีเลย เฮ้ยต้นไม้เลย อ่ะดูกันต่อ
ครับเกี่ยวกับโรงเรียนแบบว่าโรงเรียนนี้เนี่ยมีประวัติแบบนี้มาก่อนนะ แล้วก็มีแบบว่าอาถรรพ์แล้วก็มีแบบว่าโอ้โห ลึกลับความหลอนมาเต็มระบบ
โอ้
ซึ่งโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้ค่อยคิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อะไรมากแต่ว่าครูคนนี้เนี่ยทุกครั้งที่ผมไปเรียนกับแกเนี่ยแกมักจะเล่าให้ผมฟังอยู่ตลอดเวลานะครับผม ซึ่งผมเองก็รับฟังนะก็สนุกดีเหมือนกันนะนั่งรับฟังครับแล้วก็เห็นเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสีสันของวิชานั้นไปเลยบางทีเราก็ให้ครูเนี่ยเล่าเรื่องนี้จนกระทั่งมันจบคาบไปก็คือเอาง่ายครับหลอกให้ครูนั้นพูดเกี่ยวกับเรื่องที่แกอยากเล่าแล้วก็ให้แกเล่าจนมันหมดวิชานั้นไปเพราะเราไม่อยากเรียนวิชาเลขนะครับโอเคเข้าสู่สคริปต์เดิมของเรากันต่อนะครับ หลังจากที่ผมได้ฟังคุณครูคนนี้เล่าเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนมามากพอแล้วรวมทั้งยายผมแล้วก็คุณแม่ของผมเองเนี่ยก็เคยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้มาก่อน ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามักจะเจอบ่อยๆแล้วก็ไม่รู้นะว่ามัธยมเนี่ยเด็กมัธยมเนี่ยพวกคุณที่กำลังเริ่มเรียนอยู่เนี่ยอาจจะได้เจอกันนั่นก็คือการที่จะต้องมาโรงเรียนในตอนกลางคืนหรือว่าอยู่โรงเรียนเนี่ย
ฮะ มีกันเหรอ
ในตอนกลางคืนนะครับมันมีอยู่แล้วครับเป็นช่วงที่แบบว่าเราจะได้อยู่นะครับใน3 ปีเนี่ยมันจะต้องมีสักวันหนึ่งเนี่ยแหละที่เราจะต้องได้อยู่นะ
กูไม่รู้ว่านี่มันมีกันเหรอ ไม่กันเหรอ โอเค
โดยเฉพาะพวกเด็กดนตรีอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องไปซ้อมแบบดึกดึกดื่นๆแล้วก็นอนที่โรงเรียนแล้วก็เตรียมตัวไปแข่งอะไรเงี้ยมันก็จะมีอยู่บ้างนะ
แต่กูไม่อยู่แล้ว ไปก็คือที่โรงเรียนมันบอกเลยเจอแน่นอน ไอ้เนี่ย อุ้ย
โอเค
เพลงแม่งเริ่มร้อนมาแล้ว ร้อนมาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเป็นอาการจะเจอแน่นอน
เข้าสู่สคริปต์เรา เป็นวันวันหนึ่งที่ผมเนี่ยไปเข้าค่ายลูกเสือนะครับ
อ๋อเขาอยู่สนิทเดี๋ยวพอเข้าใจ
เป็นการเข้าค่ายลูกเสือที่ต้องเข้าที่โรงเรียน แล้วโรงเรียนเราเนี่ยประวัติมันค่อนข้างที่จะเยอะ ไอตัวผมเองเนี่ยกับเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่ามันกลับต้องมีเรื่องเกิดขึ้นจนได้นะครับ มันเป็นคืนคืนหนึ่งคืนที่เงียบเหงาและก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวมากๆแล้วก็เงียบเงียบสุดๆนะครับ โรงเรียนของผมเนี่ย เราเนี่ยก็ได้ทำการก่อแคมป์ไฟขึ้น เป็นแคมป์ไฟที่แบบโง่ๆอ่ะแคมป์ไฟที่แบบว่า ไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะมันเป็นแคมป์ไฟที่แบบ แค่แบบเอาไม้มาประกอบกันแล้วก็เอาหลอดไฟเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ทำเป็นว่าอันนั้นเป็นแคมป์ไฟ ผมเองเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่เป็นคนพากย์นะ เวลาเราเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยเรามักจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะการพากย์ใช่ไหมแน่นอนแบบการพากย์แบบการแสดงละครอะไรเงี้ยเขาจะจับหมู่นี้ได้หมู่ดอกไม้หมู่กระทิงอะไรเงี้ยหมู่นี้ได้แสดงละครเรื่องแล้วก็จะเชียร์กันหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มจัดการแสดงผมเนี่ยทุกปีเลย ที่เข้าค่ายเนี่ยหรือว่าแบบมีกิจกรรมลูกเสือหรือแบบการแสดงอะไรเนี่ยผมมักจะได้เป็นคนพากย์ผมไม่รู้นะว่าเขาทำไมเขาชอบเสียงผมนะผมจะลองพากย์ให้คุณฟังดูนะอย่างเช่นแบบเสียงผู้ใหญ่แบบ เฮ้ยแกนะ ฉันรู้นะ ว่าแกนะแอบโดบกระท่อมคนเดียวอยู่นั่นแหละก็เป็นอย่างนั้นมานานอ่ะก็ได้พากย์แล้วก็เป็นมาตลอดแต่ไม่เคยพากย์ผู้หญิงนะเพราะว่าผู้หญิงมันแต๋วมากเลยแบบเฮ้ยยี่อย่างเงี้ยโอ้ เสียวโอ้เสียวเสียวมากโอเคเข้าเรื่องเราต่อ ในตอนที่ผมเนี่ยกำลังทำการแสดงอยู่เนี่ย เราก็แสดงกันตามปกติ ผลปรากฏว่าสิ่งที่ผมได้เจอนั่นก็คือ มันเป็นอะไรที่งงมากๆมันจะมีไฟโปรเจคเตอร์อยู่ไฟหนึ่ง
แต่ไม่ใช่ไฟธรรมดานี่คือมันมุนได้
เป็นไฟที่ใหญ่มากๆนะครับอยู่ข้างบน ที่เอาไว้ฉายให้พวกเราแบบเพิ่มความแสงสว่างให้กับนักเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยดูการแสดงผลปรากฏว่าไฟโปรเจคเตอร์นั้นน่ะมันเป็น LED มันหลอดใหญ่มากนะครับหลอดแบบเท่ากับแบตรถยนต์เลยนะ มันเนี่ยอยู่ดีๆก็ระเบิด
เฮ้ย
นะครับมันระเบิดปุ๊บแล้วก็ไฟดับตรงนั้น
มันแตกเองเลยเหรอเฮ้ย มันระเบิดเลยเหรอเฮ้ยมันมีกันเหรอ
ดับไปเลยหลอดนั้นดับไปเลย สิ่งที่ผมงงนั่นก็คือทำไมมันถึงระเบิด ไฟเกินไปหรือเปล่าหรือว่าระบบผิดพลาด
ระเบิดเองเลยเหรอเฮ้ย
ระบบไฟอะไรเงี้ยเกิดเสียขึ้นมาหรือเปล่า
what the fuck นี่ไม่ใช่เรื่องเหรอ
ผมก็ได้แต่นั่งคิดไปอย่างนั้น แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรกันนะครับทางโรงเรียน เราก็ได้ทำการแสดงต่อนะครับผมก็แสดงต่อผมก็ได้พากย์ต่อของผมเองนี่แหละก็นั่งพากย์ไปอย่างเมามันพากย์โดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้
พอหลังจากนั้น
ไฟระเบิดกูไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องง่ายๆเรื่องง่ายตรงนี้
นะครับ หลังจากที่ผมเห็นสิ่งนั้นผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากหรอกนะ มันก็แค่หลอดไฟโง่ๆหลอดหนึ่งที่มันระเบิดแล้วก็พัง
กูโม่อันหนึ่ง
หลังจากนั้นเราก็ทำการแสดงกันต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ในระหว่างที่ผมกำลังแสดงอยู่เนี่ยอยู่ดีๆผมก็ได้เห็นเพื่อนผมเนี่ย
ฮะ
วิ่งมา
ให้เพื่อนวิ่ง
ด้วยความแบบว่าลุกลี้ลุกลนแล้วก็เหงื่อแตก
เชียร์แล้วกูดูเลย
หลังจากที่ผมเห็นตรงนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยความที่ว่าผมต้องพากคลิปอยู่แล้วผมเห็นเพื่อนผมวิ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเพราะว่าผมต้องทำหน้าที่ผมให้เสร็จก่อน หลังจากที่ผมทำหน้าที่เสร็จแล้ว ผมก็ได้ทำการ ไปถามเพื่อนคนนั้นว่าเฮ้ย มึงวิ่งมาทำไมวะเพื่อนผมก็ได้บอกว่าคือกูอะวิ่งสิ่งหนึ่งมา
เออ มึงวิ่งมาทำไม เจออะไร
กูพูดไม่ได้อะเพื่อนผมพูดด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบา
เฮ้ย ทำไมพูดไม่ได้หรอแต่ว่าเจออะ
และเหงื่อแตก ผมก็ได้แต่นั่งคิดว่าเพื่อนผมเป็นอะไร เขาไม่สบายใจหรือเปล่า
ไอ้แค่คอเดียวนี้เหมือนเดิมเลย
หลังจากที่ ได้ยินเพื่อนพูดอย่างนั้นแล้วก็ท่าทีของมัน ผมนั้นได้เดาทางมันออกเลยว่ามันเจออะไรมามันเป็นช่วงเวลาประมาณ 4-5 ทุ่มพอดีครับที่เพื่อนผมนั้นวิ่งออกมาแล้วมีอาการแบบนั้นหลังจากนั้นผมก็บอกเพื่อนว่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเนี่ย จะคุยกันตอนเช้า และหลังจากที่ผมได้คุยกับเพื่อนเสร็จ ผมก็ได้ทำการเดินผ่านห้องหนึ่ง มันเป็นห้องเรียนผมเองนะครับห้องเรียนของผมเนี่ย เป็นห้องที่มีประวัติ โชคโชนที่เคยมีนักเรียนเนี่ย
มันคือเปล่าอะไร
เสียชีวิต
เฮ้ย
แล้วก็มีนักเรียนเนี่ย ที่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย
ว้า
แล้วก็เสียชีวิตไปในที่แห่งนั้น
เหี้ยแล้ว คิดสั้นได้ไหม
และห้องนั้นก็เป็นห้องที่ ถมไปกับ ซากโบราณมากมายไม่ว่าจะเป็นสุสานกระดูกคน
เฮ้ยผมใช่
ซากศพผมได้เดินผ่านห้องนั้นด้วยความที่ว่าไม่ได้คิดอะไรและสิ่งที่ผมได้เจอนั้น มันทำให้ผมนั้น เหงื่อแตก
เฮ้ยเดี๋ยวว่า
สิ่งที่ผมได้เจอนั่นก็คือ เป็นร่างผู้หญิงร่างหนึ่ง ที่ลอยตัวอยู่เหนือเพดาน
เฮ้ย คุณลุก
สภาพนะครับ
คุณลุกเลย
ผู้หญิงที่ลอยตัวอยู่บนเพดาน แล้วขาห้อย
เฮ้ย โอ้ยเร็ว
ลอยอยู่ในห้องเรียน
ยังไม่เร็ว
คุณคิดว่าจะมีใคร
99ว่ะ
มีคนเอาตุ๊กตาไปห้อยงั้นเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่ ผมได้วิ่งออกมาอย่างลุกลี้ลุกลนและมาหาเพื่อนว่า กูได้เจอของดีแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้วเจ๊
กูพูดไม่ได้ต่อ รุ่งเช้าต่อมาในเวลาที่ทุกคนตื่นนอนหลังจากที่เข้าค่ายลูกเสือกันเสร็จในยามกิจกรรมค่ำคืนผมได้ทำเรื่องนี้มาเล่ากับเพื่อนเพื่อนผมบอกว่าเขาก็เจอสิ่งเดียวกันกับผม
เอาแล้วเอาเรื่องแล้ว รออะไรกันนู้เชื่อ
เป็นผู้หญิงเสื้อขาวลอยได้อยู่ในห้อง
ฮู้
ส่วนอีกคนนึงที่โดนเหมือนกัน บอกว่าเป็นผู้หญิงที่มองมาหาเขา เดินผ่านตรงประตูแล้วผมยาวตัวของเธอซีดไม่มีลูกกระตามองมาที่เพื่อนผม
โห
แล้วเธอมีรอยยิ้มที่ค่อนข้างจะอาฆาตมากๆ เธอยิ้มในรูปแบบแบบว่า เหมือนกับว่าอยากจะให้คุณ ไปอยู่กับเธอเพื่อนผมเห็นแบบนั้นก็เป็นในจังหวะที่ผมกำลังแสดงอยู่นั่นแหละครับ
เฮ้ย
ที่ผมเล่าไปเกริ่นๆว่าเพื่อนผมวิ่งมาพร้อมกับเหงื่อแตกและก็ลุกลี้ลุกลน หลังจากนั้นที่เพื่อนผมได้เห็นเนี่ย สิ่งที่เฮี้ยนที่สุดนั่นก็คือตอนถ่ายรูป เก็บงานเกี่ยวกับรูปเกี่ยวกับค่ายลูกเสือ ทุกคนนั้นถ่ายรูปกันอย่างเมามัน ทุกคนถ่ายรูปกันอย่างมีความสุข หลังจากที่เราจบภารกิจการถ่ายรูปกันอะไรพวกนั้นกันแล้ว เราก็ได้ทำการเอารูปนั้นมาลงมาไรซ์เขาเรียกว่าล้างอะล้างรูปอะเป็นป้าย หลังจากที่เราล้างรูปสิ่งนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดและก็ไม่คิดว่าจะได้เจอ ก็ได้เกิดขึ้น เพื่อนของผมที่ได้เจอผู้หญิงคนนั้น ในตอนที่เราถ่ายรูปออกมา เพื่อนผมไม่มีหัวมันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมาก
เฮ้ย
ทุกคนบอกว่า
การถ่ายรูปมันไม่มีหัวเพื่อน
อาจจะเป็นที่มุมแสง
คุณลุกเลย
เป็นแสงที่พาดลงมาใส่หัวเพื่อนผม แล้วหัวเพื่อนผมนั้นไม่มีเลย
เฮ้ย
นั่นคือสิ่งที่หลอน หลังจากนั้นเพื่อนของผมนั้นสติแตก เพื่อนของผมบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาต้องมาเจอแบบนี้ เขาไม่คิดว่าเขาจะต้องเจออะไรแบบนี้ เขาไม่คิดว่าเขาไปลบหลู่อะไรหรือเปล่า เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขาอยู่ของเขาเฉยๆ หลังจากนั้นคุณครูได้รู้เรื่องนี้ ก็ได้ทำการทำพิธีนะครับ ไหว้แล้วก็ขอขมาอะไรสักอย่าง ผมเองก็ไม่ได้รู้อะไรมาก หลังจากนั้นเพื่อนผมก็ขอ หลังจากนั้นเพื่อนผม ก็ไม่ได้มาเรียนอีกเลย ขอบคุณสำหรับที่รับชมรับฟัง ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วย อยู่กับแจ็คหลอน ลากันแค่นี้สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
วันนี้เอาเรื่อง ความดอยเลเวล19เรื่องของเจ๊กี้เจอผีวันนี้โอ้ยวันนี้คนลุกเลยลุกสู้ๆเลยวันนี้ความร้อนมาเต็ม ขอพอแค่นี้ ไปก่อนนะโชคดี